ครับผมวันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับ มาฝึกขับรถนะครับ แถวซอยโชคชัยสี่นะนะครับ ก็จะเป็นซอยที่ค่อนข้างแคบนะครับ การสัญจรเยอะนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์เยอะนะครับ เพื่อนๆแถวนี้เวลาออกมาหัดขับรถก็ค่อนข้างลำบากนะนะครับเข้าใจเลยครับว่า เวลาที่เพื่อนๆนะครับ ขับรถเนี่ยนะครับ มอเตอร์ไซค์บ้างรถกระบะบ้างนะครับ คนสัญจรข้ามถนนบ้างนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถแล้วก็อธิบายสถานการณ์นะครับ สถานการณ์ที่เป็นปัจจุบันสถานการณ์จริงบนถนนนะครับ ที่ผมเจอตอนนี้ที่พาเพื่อนๆมาขับตอนนี้นะครับ ว่าผมแก้สถานการณ์อะไรยังไงบ้างนะครับ เวลาที่เพื่อนๆเจอแบบนี้ ก็จะสามารถนะครับเอาตัวเองรอดมาได้นะครับก็ดูคลิปของผมเป็น guideline แล้วกันนะครับ ในการ ขับรถออกมาฝึกขับรถบน ถนนโชคชัยสี่นะนะครับทีนี้นะครับด้านหน้านะ ด้านหน้าเป็นสามแยกนะครับ ด้านหน้าเป็นสามแยกขับตรงมาปุ๊บผมจะทำการเลี้ยวขวานะครับ ตรงนี้ก็ มันเป็นแยกวัดใจนะครับ เป็นแยกวัดใจแล้วก็ใครได้ก็ไปนะครับ แต่ผมมีเทคนิคมาบอกเพื่อนๆครับ เวลาที่เพื่อนๆเจอสถานการณ์แบบนี้ เทคนิคที่เราจะใช้นั่นก็คือเทคนิคการแหย่ครับอ่านะครับ การแหย่ ก็คือการขยับเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับ จี้เข้าไปจี้เข้าไป จนเราสามารถผ่านไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ ด้านหน้าผมเนี่ยเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้าย แต่ผมจะเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ผมขับตรงไปเลยครับ ขับตรงไปปุ๊บนะครับ แล้วทีนี้ เราอย่าเพิ่งพรวดพลาดออกไปนะครับ ให้ถึงทีของเราก่อนนะครับ ให้เราเป็นคันแรกก่อนนะครับ พอเราเป็นคันแรกปุ๊บนะครับ จ่อครับ จ่อช้าๆครับ มองฝั่งขวา มีมอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์เขาเปิดไฟเลี้ยวอ่าโอเค มอเตอร์ไซค์เขาเปิดไฟเลี้ยวเราออกขวาได้ครับเพราะฝั่งซ้ายรถเขาจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ เราออกมาปุ๊บนะครับ ดูฝั่งซ้ายครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับ เข้ามาโอเค มองกระจกมองข้างปุ๊บ ไม่มีรถมานะ ด้านหน้านะครับ Fortuner เขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เราหักออกขวานิดๆครับ พี่ตั้มครับ อย่างนี้มันคล่อมเลนมันมันได้ไหมครับ อ่ะ ชีวิตจริงมันก็ต้องอย่างนี้แหละครับ ก็ต้องไปกันแบบนี้นะครับ มันจะโลกสวย ตรงแนวมันก็ไม่ <laughs> มันก็ไม่ work นะนะครับ บางทีเราก็มีธุระเร่งด่วนนะครับ พอเราพ้นออกมาปุ๊บ เราก็กลับมาอยู่กลางเลนเหมือนเดิมนะครับ ขับตามปกติเลยนะครับ วิธีการขับรถนะครับในซอยที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะๆ มองไปด้านหน้าเลยครับมองไปด้านหน้าไกลๆนะครับ ด้านหน้าฝั่ง ซ้ายมือนะครับ มีรถเปิดไฟเลี้ยวครับ รอชะลอครับให้เขาออกมานะครับ รถป้ายแดงเราก็ต้องเห็นใจเขาบางทีเขาเป็นมือใหม่นะนะครับ เราเป็นมือเก่าแล้ว เราเซียนแล้ว เดี๋ยวเราหาจังหวะแซงได้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็มีน้ำใจให้กับ คนอื่นนะครับ ให้มีน้ำใจให้กับเพื่อนๆนะครับอ่ะเราขับรถตรงไปครับ ขับรถตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ มองออกไปไกลๆครับว่ามีมอเตอร์ไซค์สวนเลนมาไหมมีรถพยายามแซงออกมาไหมนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับแล้วก็เวลาขับเนี่ยนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาดู กระจกส่องหลังด้วยว่าเราขับช้าเกินไปไหมบางทีเพื่อนๆมือใหม่ออกมาฝึกขับเนี่ยนะครับ ขับช้าเกินไปด้านหลังนี่ตามเป็นพวนเลยนะนะครับด้านหลังตามเป็นพวนเลย เรามาช้านี่ก็ไม่ work เท่าไหร่นะครับอ่ะเบรกชะลอช้าๆนะครับออกขวานิดๆครับออกขวานิดๆนะครับเดี๋ยวเพิ่งพรวดนะนะครับไหลเรื่อยๆครับไหลเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเคพอพ้นมาปุ๊บเติมคันเร่งครับ เราต้องมั่นใจก่อนนะครับตอนที่เราเจอสถานการณ์แบบนี้นะเจอแยกเจออะไรที่มันต้องวัดใจนี้นะครับ เราชะลอช้าๆก่อนนะครับเราไม่รู้ว่ามีคนวิ่งตัดไหมเราไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์จะพุ่งพรวดออกมาไหมเราไม่รู้ว่ารถเก๋งขาซิ่งจะออกมาไหมเราก็ยังไม่รู้ค่อยๆไหลเรื่อยๆครับไหลเรื่อยๆเท้าอยู่ที่เบรกปล่อยไหลเรื่อยๆแล้วก็รอดูชะลอชะลอออกไปครับถ้าเราพ้นปุ๊บเราก็ค่อยเติมคันเร่งออกไปครับไม่เสียหายนะนะครับเพราะอยู่ในเขตชุมชนเราขับเร็วไม่ได้อยู่นะครับไม่มีใครเขาขับเร็วกันได้อยู่แล้วนะครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยครับนะครับ ขับมาครับขับมาเรื่อยๆนะนะครับ ปึ๊บอ่ะทีนี้สถานการณ์ครับด้านหน้าฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์นะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงเราค่อยๆค่อยๆเร่งขึ้นไปทีละนิดครับทีละนิดจับอาการเขาครับพอแซงมาปุ๊บหลังแล้วก็เติมคันเร่งต่อด้านหน้านะครับมีรถมอเตอร์ไซค์ปาดเข้ามาปุ๊บเรายกคันเร่งนิดนึงนะครับอ่ะพอเขาไปปุ๊บเราก็ตามเลยครับ พอเราตามมาปุ๊บนะครับด้านหน้ามีรถจอดนะครับชะลอแล้วก็แตะเบรกเบาๆครับให้รถช้าลงนะครับเขามีไฟเบรกเราก็แตะเบรกตามนะ ให้ความเร็วเราเท่ากันครับจับอาการคันด้านหน้านะครับ จับอาการคันด้านหน้านะครับ ถ้าคันด้านหน้าช้าปุ๊บเราเบรกเลยแต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเขาเริ่มห่างไปเราก็เติมคันเร่งตามนะครับ นะครับใช้ความรู้สึกเอานะใช้ความรู้สึกจับคันข้างหน้านะครับอย่างด้านหน้าเนี่ยเขาไหลตามปุ๊บเราก็ไหลตามเลยนะครับ พี่ตั้มครับไหลตามยังไงครับไหลตามก็คือว่าเรา แตะคันเร่งเบาๆให้รถเพิ่มความเร็วไหลตามเขาไปเรื่อยๆนะไหลตามไปเรื่อยๆครับ จับอาการหน้ารถเขาไปเรื่อยๆครับ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราเข้าไปใกล้เราก็ยกเท้ามาเราที่เบรกเราดูจังหวะนะครับด้านหน้ามีรถเปิดไฟเลี้ยวเข้าซอยนะครับเราชะลอครับ ชะลอเลยครับ ชะลอปุ๊บนะครับ ให้เขาเข้าซอยไปก่อนนะนะครับเรามาฝึกหัดขับรถเราไม่มั่นใจเราก็ต้องชะลอก่อนนะครับมีน้ำใจให้เพื่อนๆนะครับอ่ะพอเขาพ้นปุ๊บเราก็เติมคันเร่งตามเลยครับ ระวังมอเตอร์ไซค์ฝั่งขวาด้วยนะอ่าจริงๆด้วยครับนะครับปุ๊บช้าๆครับให้เขาไปก่อนอ่าพอเขาไปปุ๊บเราก็ตามได้เลยนะครับเนี่ยเวลาเจอทางร่วมนะครับทางแยกสี่แยกที่ต้องวัดใจเนี่ยต้องระวังมอเตอร์ไซค์นะอันนี้อันตรายจริงๆครับถ้าเราพลาดพลาดออกไปเนี่ยอาจจะเจอชนได้นะนะครับเสียเวลาเวลาจริงๆเสียเงินเสียทองด้วยนะนะครับแทนที่เราจะได้เอาไปทำอย่างอื่นนะต้องมาเสียเวลาอีกนะครับไปกันต่อเลยครับนะครับเดินหน้าตรงๆไปเลยครับเดินหน้าตรงๆไปเลยนะครับ ตอนนี้ทางเริ่มโล่งแล้วนะครับพี่ตั้มครับทางโล่งแล้วเราเพิ่มความเร็วได้ไหม ลองดูครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูความเร็วก่อนนะครับความเร็วตอนนี้ผมอยู่ที่สามสิบปลายๆนะครับเราเติมคันเร่งลองเป็นสักสี่สิบต้นๆดูไหมเอาไหมครับลองดูไหมอ่ะลองดูนะเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งนะครับแต่มันคงได้ไม่เยอะนะเพราะว่าพื้นที่มันแคบนะครับแล้วก็ซอยมันก็รถเยอะจริงๆนะครับอ่ะตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่สี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ พอถึงทางแยกปุ๊บนะครับ ชะลอรถครับ แตะเบรกช้าๆครับช้าลงช้าลงนะครับไม่มีไฟแดงไม่มีไฟเขียวนะเราต้องวัดใจครับ เราต้องดูว่าเราจะไปเลนไหนนะครับอ่ะเราออกซ้ายนิดนึงนะครับเพราะว่าคันฝั่งขวาเนี่ยเขาจะไปเข้าซอยนะครับเราตรงไปครับค่อยๆเหยียบไปทีละนิดนะครับค่อยเหยียบไปทีละนิดนะครับเหยียบไปครับด้านหน้าเขาเลี้ยวขวาใช่ไหมเราตามครับเราตามเลยครับโอเคตามครับตามตามครับผมตามได้เลยนะเราเช็คดีๆนะดูรอบคันนะครับดูด้านดูทั้งฝั่งซ้ายดูด้านหน้าแล้วก็ดูฝั่งขวานะครับว่าเขามีใครเปิดไฟเลี้ยวอะไรยังไงไหมนะครับเราต้องดูดีๆครับอ่านะครับมาขับไปเรื่อยๆครับแหม่กำลังมันเลยครับพี่ตั้มครับออกมาฝึกวันแรกนี่อย่างมันเลย นี่ตื่นเต้นนะรถเยอะมอเตอร์ไซค์เยอะตื่นเต้นมากๆเลยนะครับมันก็เป็นธรรมดานะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับออกมาฝึกวันแรกนี่เหงื่อนี่แตกเต็มมือเลยนะครับแต่ว่าเราก็ภูมิใจนะนะครับภูมิใจที่เราออกมาฝึกได้ออกมาขับได้นะครับสามารถเอาตัวเองรอดได้นะครับอ่ะด้านหน้านะครับพี่ใหญ่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวขวานิดนึงนะนะครับแล้วค่อยๆเบี่ยงออกมาครับด้านหน้ามีรถสวนเราชะลอก่อนช้าๆนะครับ ด้านหน้ามีรถมาปุ๊บยังห่างอยู่นะครับเราเติมคันเร่งครับแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับดูกระจกมองข้างนะครับเบี่ยงเข้ามาครับปึ๊บอ่านะครับ ตรงไปเลยครับโอเคแม่โอ้พี่ตั้มครับแม่เกือบไม่รอดเลยนะครับเสียวก็เสียวนะรถวิ่งสวนเลนนี่อันตรายจริงๆนะครับใช่แล้วครับต้องระวังดีๆนะครับอ่ะด้านหน้าเราขับตรงไปก่อนนะครับขับตรงไป นะครับ มีรถนะครับมันตรงนี้มันเป็นตรงที่เราตรงไปเนี่ยมันเป็นเส้นทึบใช่ไหมเรารอดูช้าเรารอก่อนครับรอก่อนเราดูสถานการณ์ก่อนครับว่าไปได้ไม่ได้นะครับช้าๆนะครับให้รถเลี้ยวไปก่อนนะให้รถเลี้ยวไปก่อนตามหลักเลยนะครับให้รถเลี้ยวไปก่อนนะนะครับพอรถเลี้ยวพ้นปุ๊บเราเติมคันเร่งครับ เติมคันเร่งตามครับนะครับดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับไม่มีก็ตามเลยครับอ่านะครับทีนี้เราเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเราจะเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ เลี้ยวขวาครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมอเตอร์ไซค์ตามมาไหมไม่มีครับไม่มีเราเลี้ยวมาเลยครับเลี้ยวมานะครับ ปึ๊บ นะครับเวลาเพื่อนๆเลี้ยวเข้าซอย เลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวตามแยกต่างๆ ดูกระจกมองข้างด้วยนะครับจะเลี้ยวไปฝั่งซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายจะเลี้ยวไปฝั่งขวาดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ตามมาด้านข้างไหมนะครับถ้าเรามั่นใจแล้วนะครับ เราก็ขับตรงไปได้เลยนะนะครับ ตรงไปก่อนนะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผมจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับ ดูนะครับกระจกวงกลมฝั่งฝั่งขวามือนะครับกระจกตาปลานี่นะครับดูมีรถมาไหมไม่มีครับโค้งไปเราสบายใจได้แล้วครับไม่มีรถมาปุ๊บเราก็ขับตรงไปเลยครับโอ้เข้ามาในซอยแล้วโล่งอย่างนี้สบายใจแล้วครับอ่ะ ทีนี้ขึ้นเนินครับเนินด้านหน้านะ มีทริคเลยครับแตะเบรกเบาๆครับ ตึ๊บครั้งที่หนึ่งทำรอคันเร่งตึ๊บครั้งที่สองเติมคันเร่งครับแบบนี้ครับนี่คือการขับรถข้ามเนินนะครับไม่ว่าจะเนินเล็กเนินน้อยเนินใหญ่นะครับเนินขนาดไหน ถ้า เราจะข้ามเนินข้ามลูกระนาด ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับล้อหน้าข้ามปุ๊บมาเติมคันเร่งนะครับมารอที่คันเร่งแล้วพอล้อหลังข้ามปุ๊บเติมคันเร่งตามไปได้เลยนะครับอ่ะทีนี้โอ้พี่ตั้มครับงานงานหยาบแล้วครับรถเยอะจังเลยครับซอยก็แคบด้วยนะครับเบรกชะลอช้าๆครับฝั่งซ้ายเป็นเสาไฟฟ้าเบรกชะลอก่อนครับค่อยๆปล่อยไหลช้าๆครับปล่อยไหลช้าๆนะครับเราไม่มั่นใจเรามือใหม่ปล่อยไหลช้าๆครับอ่า ตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปเรื่อยๆครับ เบี่ยงออกซ้ายนิดๆนะนะครับเบี่ยงออกซ้ายนิดๆปุ๊บพอพ้นออกมาปุ๊บนะครับพอเราพ้นใช่ไหมพอพ้นปุ๊บเบี่ยงเข้ามากลางๆเลนหน่อยนึงนะครับอ่ะ ปั๊บไปครับเติมคันเร่งตามได้เลยครับอ่ะด้านหน้าเป็นสี่แยกนะครับ เราก็ชะลอนะอย่าพุ่งพรวดนะครับ ใจเย็นครับชะลอค่อยๆค่อยๆไหลไปครับค่อยๆไหลไปมองซ้ายมองขวาครับอ่ะพ้นแล้วปุ๊บ เติมคันเร่งตามครับอ่าแบบนี้ครับ เติมคันเร่งตามนะครับฝั่งขวาเขาเบี่ยงให้เรานะครับเราก็วิ่งตรงไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเบี่ยงออกทางฝั่งขวานะครับ ให้รถตั้งตรงนะครับแล้ว คืนพวงมาลัยครับดึงไปฝั่งซ้ายครับ ให้รถตั้งตรงนะครับ อ่าพี่ตั้มครับพี่ตั้มครับพี่ตั้มขับคล่อมเลนหรือเปล่าครับใช่ครับพี่ตั้มขับคล่อมเลนครับเพราะว่าฝั่งซ้ายนี่มีรถจอดอยู่นะนะครับเราต้องขับคล่อมเลนเลยครับไม่คล่อมเลนก็ต้องชนคันที่อยู่จอดทางฝั่งซ้ายนะครับไม่ไหวครับเขาจอดกันนะครับเราก็ขับคล่อมเลนไปก่อนนะครับเราขับคล่อมเลนนะครับด้านหน้าครับมีรถวิ่งตรงมาสีขาวใช่ไหมเราขับเลยคันนี้ปุ๊บเราเบี่ยงออกซ้ายครับ เบี่ยงออกซ้ายปุ๊บนะครับแล้วตั้งตรงครับ อ่าครับตรงไปครับนะครับ ด้านหน้ามีรถสีน้ำเงินมาปุ๊บนะครับ เราขับ คล่อมเลนนิดนึงนะนะครับขับคล่อมเลนนิดนึงครับ อ่ายังชิดฝั่งซ้ายอยู่เลยฝั่งขวามานิดเดียวนะครับ ตรงมาเรื่อยๆครับตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ด้านหน้ามีรถคันสีขาวมาใช่ไหมนะครับเราเบรกช้าๆครับ เบรกช้าๆนะครับเบรกช้าๆปุ๊บนะครับให้เขาพ้นมาก่อนนะครับอ่ะไหลไปครับปุ๊บไหลไปไหลไปครับผมโอ้ พี่ตั้มครับเข้ามาในซอยแคบก็คิดว่าจะรอดนะเข้ามาในซอยนี่นึกว่ารถจะน้อยที่ไหนได้รถเยอะซอยแคบอีกโอ้โหการลำบากนะครับ นี่แหละครับวิธีการขับรถในซอยแคบการลำบากนี้ ลองใช้เทคนิคนี้ดูไหมเพื่อนๆถ้าใครคนไหนกะลำบากนะครับใช้จุดกึ่งกลางของคอนโซลกลางฝั่งซ้ายนะครับตรงกลางคอนโซลเทียบกับฝั่งซ้ายโคนเสา เอ เทียบกับฝั่งขวาครับในการกะระยะนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับด้านหน้าเป็นทางแคบนะครับมีรถจอดอยู่นะครับ ผม เลี้ยวซ้ายนะนะครับค่อยๆจี้ไปครับ ค่อยๆจี้ไปช้าๆครับ ค่อยๆจี้ไปครับ ชะลอนะครับชะลอก่อนนะนะครับ เราดูเลยครับคันไหนว่างนะครับรถเก๋งเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับใช่ไหม ใช่ไหมอ่าเขาเปิด อ๋อโอเคเขาเปิดเพื่อหลบรถเจ้านั่นเองนะครับกระจกมองข้างเลยขอบฟุตบาทหมุนพวงมาลัยให้หมดครับโค้งมา เติมคันเร่งเบาๆแล้วรถจะตั้งตรงคือล้อตรงทยอยหมุนออกมาได้เลยนะครับอ่ะขับตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้เลน ตอนนี้นะครับเลนมีสองเลนเลนสวนนะครับ แต่ก็อย่าชะล่าใจเพราะด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์สวนมาด้วยนะครับนี่แหละครับก็ต้องระวังมือใหม่นะครับ รถมันมีสองเลนเราก็มั่นใจโอ้โหเลนเราโล่งเลยครับสบายที่ไหนได้ระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับวิ่งสวนเลนมาปุ๊บเฉียวเอากระจกด้านข้างเราไปรับประทานนี่ก็ไม่ไหวนะครับอ่ะพี่ตั้มครับด้านหน้ามีรถจอดอยู่ข้างทางทำยังไงดีล่ะครับ ชะลอครับชะลอนะครับเบรกช้าๆให้มอเตอร์ไซค์พ้นมาก่อนนะครับเบี่ยงออกให้เรานะครับอยู่ตรงกลางเลนนะครับอยู่ตรงกลางเลนนะอยู่ตรงกลางเลนให้รถตั้งตรงกับเลนปุ๊บนะครับดูกระจกมองข้างเลยมาปุ๊บแล้วหักซ้ายเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วคืนแล้วดึงขวานิดนึงครับแล้วขับตรงไปครับแม่โอ้โหอย่างมันเลยครับอ่ะด้านหน้ามีอีกเคสหนึ่งครับด้านหน้าเหมือนกันครับมีรถจอดอยู่นะครับเบรกชะลอช้าๆครับเบรกชะลอช้าๆให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะอยู่ตรงกลางเลนครับไปช้าๆครับไปช้าๆนะครับ ไม่ต้องเร็วครับไปช้าๆนะครับ นะครับดึงออกซ้ายนิดนึงนะครับให้เราอยู่กลางเลนนะครับพอกระจกมองข้างเลยปุ๊บดึงออกซ้ายครับแล้วให้เราอยู่กลางเลนครับ อ่าเมื่อกลับมาอยู่กลางเลนปุ๊บขับตรงไปได้เลยนะ เราก็ขับตรงไปได้เลยนะครับผมมาไปต่อครับโอ้พี่ตั้มครับโอ้โห คลิปนี้สุดยอดจริงครับ เจอสถานการณ์ต่างๆมากมายทำให้เราได้เรียนรู้นะใช่ครับถ้าเราออกมาฝึกเราก็ได้เรียนรู้นะครับถ้าเราได้เรียนรู้เราก็มีประสบการณ์มีชั่วโมงบินเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับอ่ะทีนี้นะครับขับตรงไปเรื่อยๆครับขับตรงไปก่อนนะครับผมจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ปึ๊บ ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับผมเข้ามาเลนซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเค รอครับอ่ะรอ นะครับอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ค้างถึงว่าการกะระยะนะครับทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่าเราจะพ้นหรือไม่พ้นเรากะระยะยังไงนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับจุดกึ่งกลางตรงนี้ของรถทุกคัน ใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็โคนเสา เอ รถทุกคันใช้ได้หมดเลยจุดกึ่งกลางฝั่งซ้ายเทียบกับรถด้านหน้าฝั่งซ้ายโคนเสา เอ เทียบกับ ด้านหน้าฝั่งขวานะครับ ถ้าด้านหน้าฝั่งขวาล้ำโคนเสา เอ มานั่นหมายความว่ารถเราผ่านไปไม่ได้ มันกีดขวางเราอยู่ถ้าขับ ถ้าขับตรงไปปุ๊บเราชนแน่นอน ตรงด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายที่เราเป็นจุดกึ่งกลางเนี่ยนะครับ เราใช้กะระยะกับด้านข้างอ่าด้านหน้าฝั่งซ้ายถ้ามีมอเตอร์ไซค์มีรถจอดอยู่ข้างทางมีซาเล้งมีอ่าสิ่งกีดขวางอยู่นะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายเราเทียบกับจุดกึ่งกลางเลยถ้ามันล้ำเข้ามาเราไม่พ้นครับ อ่านี่คือวิธีการกะระยะเลยพ้นไม่พ้นยังไงเวลาผมขับซอยแคบผมใช้เทคนิคนี้เลยนะครับการกะระยะแบบนี้นะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย ถ้ามันไม่พ้นปุ๊บเราชะลอเลยนะครับ เราก็รอจังหวะให้ฝั่งขวารถฝั่งขวาที่วิ่งสวนมาผ่านไปก่อนแล้วเราค่อยข้ามไปแต่ถ้าเราดูแล้วว่ามันไม่ล้ำเข้ามาเราไปช้าๆเรื่อยๆนะครับแรกๆเพื่อนๆแบบมือใหม่โอ้โหพี่ตั้มครับใจแทบขาดกลัวรถจะโดนครูดนะครับแต่ถ้าผ่านมาได้ปุ๊บเพื่อนๆจะรู้แล้วว่าอ๋อมันใช้ได้งานจริงๆมันใช้งานได้จริงๆการกะระยะแบบนี้ ทำให้เราสามารถผ่านไปได้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเวลาเจอซอยแคบๆเจอทางแคบๆแบบนี้เจอทางบีบแบบนี้นะครับใช้เทคนิคนี้ได้เลยในการกะระยะนะครับทีนี้ไปกันต่อเลยครับ อ่ะนะครับผมจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับ ครับผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายโค้งมาครับโค้งมานะครับโค้งมาปุ๊บนะครับอ่า เมื่อโค้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ เติมคันเร่งตามไปได้เลยนะนะครับ อย่างที่ผมบอกครับด้านหน้าทางโล่งสบายๆนะครับแต่ระวังนะครับมอเตอร์ไซค์ชอบมานะครับทางโล่งนี่มอเตอร์ไซค์ชอบวิ่งมากครับนะครับ ด้านหน้ามีเขาเปิดไฟเลี้ยวนะครับเราเบรกไม่ทันเราไปก่อนนะนะครับ พอพ้นมาปุ๊บเบรกชะลอครับด้านหน้าเป็นไฟแดงนะครับ เราเห็นไฟเบรกแล้วแล้วก็ชะลอนะครับชะลอปุ๊บพอเราชะลอมาไม่เราปล่อยไหลอย่างนี้เลยนะปล่อยไหลตามครับอย่าเบรกจิกจนทิ่มนะปล่อยไหลตามนะครับปล่อยไหลตามเรื่อยๆนะครับ เราเบรกปุ๊บแล้วก็ยกเบรกนะครับยกเบรกแล้วก็ปล่อยไหลตาม ถ้าอาจจะรอที่เบรกหน่อยนึงถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเขาไหลต่อปุ๊บเราก็เติมคันเร่งตามได้เลยนะครับอ่ะขับตรงมาครับขับตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงมาก่อนนะครับตรงมาก่อนวิ่งเลนขวานะนะครับพี่ตั้มครับอย่างนี้เราแช่ขวาไหมนะครับคือถ้าอยู่ในซอยอย่างนี้เขาก็ไม่ได้เชิงว่าแช่ขวานะนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้โลกสวยนะเลนซ้ายนี่มันมีรถจอดนะนะครับดังนั้นถ้าเรามัวจะไปวิ่งซ้ายนะครับโอ้ไม่ได้ครับไม่ใช่ครับแต่ถ้าเลนขวาแช่ขวานี่ส่วนใหญ่จะไว้กับทางหลักมากกว่านะนะครับก็ดูดีๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับสถานการณ์บางทีมันให้เราไปซ้ายไม่ได้มันก็ มันจะแช่ขวามันก็ต้องแช่นะครับก็ต้องก็ต้องไปอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ แต่ถ้าบนถนนทางหลวงนะวิ่งต่างจังหวัดถ้าอย่างนั้นเราวิ่ง เลนขวาแล้วก็หน้าโล่งอ่ะอันนี้สมควรโดนว่า อันนี้สมควรโดนว่าครับแม่ น้ำใจนะมันต้องมีนะครับถ้าเราวิ่งช้าเราก็ต้องอยู่เลนซ้ายเลนกลางไปนะแต่ถ้าอยู่ในซอยอย่างนี้มันวิ่งซ้ายไม่ได้หรอกครับอย่างรถจอดมั่งอะไรมั่งนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับเราก็ต้องวิ่งเลนนี้แหละครับอ่ะทีนี้นะครับ เราขับตรงไปก่อนนะครับตรงไปก่อนนะครับ การขับรถในซอยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจเนี่ยนะครับเริ่มจากความเร็วช้าๆก่อนขับไปเรื่อยๆก่อนพี่ตั้มครับมอเตอร์ไซค์มันเยอะมอเตอร์ไซค์มันเยอะเราก็วิ่งตามมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับหาเราก็วิ่งตามปกติเลยนะครับมอเตอร์ไซค์ก็คือรถคันคันหนึ่งเราก็วิ่งตามไปปกตินะครับถ้าบางทีเขาจอดข้างทางเราก็เบี่ยงซ้ายนิดนึงนิดเดียวครับนะครับอย่างด้านหน้าแท็กซี่เขาจอดใช่ไหมครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ การขับรถในซอยนะครับ เราต้องดูมอเตอร์ไซค์ให้ดีเลยนะนะครับสำคัญเลยนะครับมอเตอร์ไซค์นี่ ตัวสำคัญเลยครับนะครับ ถ้าเราดูแล้วว่ามีรถบัง อย่าไว้ใจเลยนะ เราต้องไปเรื่อยๆครับชะลอช้าๆเพราะว่าถ้ามีรถบังเนี่ยเราไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์เขาจะออกมาไหมนะครับ ด้านหน้านะครับ มีรถมอเตอร์ไซค์ยูเทิร์น เราขับรถนี่นะครับมอเตอร์ไซค์เนี่ย เขาจะขับเร็วของเขาไปเรื่อยๆเลยนะนะครับเราก็ขับของเราตามปกติขับของเรานิ่งๆไปเรื่อยๆเลยครับนะครับขับช้าๆไปเรื่อยๆเลย ดูแค่มองด้านหน้าอย่างเดียวนะครับดูด้านหน้าว่ามีการเบรกมีการชะลอไหมนะครับ ก็จะทำให้เราขับรถได้ปลอดภัยมากขึ้นนะนะครับเวลาขับรถเนี่ย ดูด้านหน้านะครับแล้วก็ประเมินสถานการณ์ นะครับถ้ามีไฟเบรกปุ๊บเราสังเกตเลยว่ามีรถออกจากซอยไหมมีมอเตอร์ไซค์ ออกมาไหมปาดออกมาไหมเราก็ต้องดูดีๆครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่แถวนี้ลองลองออกมาฝึกลองออกมาขับผมก็ทำเป็น guideline นะครับให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเราขับประมาณไหนนะครับความเร็วประมาณไหนความเร็วก็ไม่เกินสี่สิบไม่เกินสี่สิบห้า สี่สิบหกประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ครับไปได้เรื่อยๆนะเพื่อนๆดังนั้นเพื่อนๆที่บอกพี่ตั้มครับผมขับยี่สิบ สามสิบเนี่ยขับในซอยนี้ผมก็ใจหวิวแล้ว ออกมาได้ครับแล้วความเร็วประมาณนี้ออกมาได้เลยออกมาฝึกได้เลยนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับดูเป็นแนวทางนะครับในการคุมพวงมาลัยในการดูรถในการพิจารณาสถานการณ์ต่างๆก็ให้เพื่อนๆลองดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับก็เป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ที่ไม่สามารถบางทีไม่สามารถออกมาได้ก็ดูไว้เป็นแนวทางก่อนดูเป็น guideline ก่อนนะครับพอได้ออกมาจริงๆมันจะนึกออกได้เองว่าพี่ตั้มเคยพูดแบบนี้อันนี้เคยเจอในคลิปพี่ตั้มนะครับเราก็จะได้ปรับตัวทันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม นะครับก็เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ